กินข้าวค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ทำผัดปลากระป๋องเนาะ ตำหอมกระเทียม ไม่ใช่หอมทำกระเทียมแล้วก็ อะไรอะ ตำกระเทียมใส่แล้วก็กับพริก พริกแห้ง dry chili garlic Fry with oil. This is my dinner. Two kind of mackerel. Eat with rice. Some red cucumber. กินกันเห็นๆตก ใส่พริกประมาณ 4-5 เม็ด วันนี้ใส่พริกเยอะเกินไปกินไม่ได้ ครับ เขานอนกันหมดแล้วเนี่ยเหลือฉันคนเดียวจบ จะ 4 ทุ่มก็นอนกันหมดแล้ว อร่อย มีกระเทียม ตำกับพริกนะคะ แล้วก็ใส่ ซอสแม็กกี้นะ ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครจะทำกินนะ ใส่เกลือนิดนึง อันนี้ก็คือเมนูปลากระป๋อง จะทำให้มันแบบว่า อร่อย ถ้ากินกับ